ชาวบ้านก็ที่ตัวเองเข้าไปทำงานด้วยนะคะ หลายคนเหมือนคนในครอบครัว ปัญหาหลายปัญหาในครอบครัวเขา บางทีเราก็ต้องรับมาเหมือนครอบครัวเรา บางทีเขาไม่รู้จะปรึกษาใคร เขาก็คุยกับเรา ความสัมพันธ์ตรงนี้สำคัญที่สุด ถามว่าที่ตัวเองเข้าไปอยู่ สองสาม ปีเจอคนหลายคนนะในบ้านก็ แต่ถามว่ามีไหมที่จะเป็นคนส่งต่อ อันแรกที่ตัวเอง ใช้ในการทำงานและสกรีนคือต้องเป็นคนดี คนดีที่ว่าคืออะไร ศีลห้าต้องมี สิ่งที่สำคัญที่สุด ความซื่อสัตย์ ความซื่อสัตย์ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงเนี้ยที่ใช้สกรีนชาวบ้าน เพราะฉะนั้นคนที่มีความซื่อสัตย์ ความจริงใจก็มา แล้วจากนั้นค่อยๆถ่ายทอดองค์ความรู้ให้ แล้วจะง่ายมาก แล้วก็สอนเขาคิด ไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงจุดนี้แหละทำให้เกิดความสำเร็จ เราได้คนที่ซื่อสัตย์ที่จริงใจนะคะ แล้วก็รัก บ้านเกิดของตัวเอง เพราะฉะนั้นอย่างอย่างที่บอกคนเหล่านี้คือคนที่เราควรส่งเสริมให้เขาได้มีโอกาสแล้วก็ได้เป็นผู้นำให้กับชุมชน แล้วจะทำให้ชุมชนนั้นน่ะเจริญ ถ้าเราได้ผู้นำที่ดี เหมือนกับที่ ในหลวงรัชกาลที่เก้าที่พระองค์ท่านบอกให้คนดีปกครองคนไม่ดี เราคงแยก มีแต่คนดีและคนไม่ดีไม่ได้ในสังคม แต่เราทำยังไงให้คนดีมีกำลังใจแล้วกลับมาแล้วช่วย คน ทั้งหมดได้ อันนั้นคือสิ่งที่คิดว่าถ้าเราทำได้คือเราเราเราช่วยประเทศชาติจริงๆ คือเรื่องเห็ดเนี่ยเราก็คงติดตามดูไปเรื่อยๆ คือชาวบ้านจะบอกอาจารย์เมื่อไหร่จะได้เห็ดเมื่อไหร่จะได้เห็ด แต่ถามว่าในฐานะนักวิชาการนะยังไงมันก็ได้ คือจริงๆ เพราะว่าในพื้นที่นั้นน่ะมันล้อมรอบไปด้วยป่าเนาะ สปอร์ของเห็ดมันฟุ้งอยู่แล้วแหละ สิ่งเดียวที่เราต้องการคือปลูกสิ ปลูกต้นไม้นะ อันนั้นคือสิ่งที่เราก็จะเข้าเข้าไปช่วย แล้วอีกอันนึงคือที่เข้าไปอยู่ตอนนี้อ่ะนะคะ ก็คือพยายามให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการลดการใช้ปุ๋ยเคมีนะ ยาฆ่าแมลงถ้าไม่จำเป็น แล้วก็ไปทำเป็นแปลงสาธิตให้ดูว่าต่อไปเนี่ยเวลาคุณทำการเกษตรนะ คุณไม่จำเป็นต้องใช้ปุ๋ยเหมือนเดิม ปุ๋ยเคมีจำนวนมากเหมือนเดิม คุณลองลดลงดูสิ ตัวเองก็คือไปทำกับกลุ่มเนี่ยค่ะ แล้วก็ใช้วิธีว่าเป็นแปลงให้ดู ให้ดูเป็นตัวอย่าง ถ้าเมื่อไหร่ตัวอย่างสำเร็จ เขาก็จะเปลี่ยนแนวคิดอีก เพราะฉะนั้นที่บ้านก็ถามว่าทิ้งไหมไม่ได้ทิ้ง แต่ไปในลักษณะของการที่ Consult ละที่ปรึกษานะคะแต่ถามว่าในอนาคต ถ้าเราเจอโจทย์ที่เป็นโจทย์ โอ้มันเป็นปัญหาจริงๆและเป็นความเชี่ยวชาญตัวเองถามว่าต้องลงไปอีกไหมก็คงต้องลงอะค่ะคงไม่ได้ทิ้งทั้งหมดรอจนกว่าที่วันหนึ่งที่คนที่เราสร้างอะค่ะเขาเป็นตัวอย่างที่ดีเขาเป็นผู้นำที่เข้มแข็งได้เขาช่วยชาวบ้านได้ ก็คือหมดหน้าที่เราดูแต่ความสำเร็จคือสิ่งที่อยากจะฝากบอกนะคะว่าไม่ว่าเขาจะอยู่ส่วนไหนนะคะความเชี่ยวชาญความถนัดมันไม่เหมือนกันนะคะ ชาวบ้านที่เราเห็นอย่าลืมว่าเขามีอาชีพเป็นเกษตรกร เราได้กินอาหารหนึ่งในนั้นก็มาจากคนเหล่านี้สิ่งที่ที่บอกก็คือขอให้เข้าใจแล้วก็พอเราเข้าใจเราสามารถช่วยอะไรได้ไม่ทางใดทางหนึ่งในความสามารถของเรามันไม่ใช่เงินทองหรอกค่ะบางครั้งมันคือความรู้ความคิดกระบวนการต่างๆที่เราจะค่อยๆสอนเขาการที่เราเข้าไปและเราไปบอกเขาว่าต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้ไม่ใช่นั่นไม่ใช่คือกระบวนการสอนนั่นคือการสั่ง แต่การที่เราจะค่อยๆสอนและให้เขาเรียนรู้เนี่ยหมายความว่าเราเองต้องเข้าไปแล้วค่อยๆทำไปพร้อมกับเขาแล้วค่อยๆสอนวิธีการว่าคิดอย่างไรแก้ปัญหาอย่างไรเพราะฉะนั้นทุกๆท่านที่ไปในพื้นที่ต่างๆของประเทศไทยเวลาเห็นวิถีชีวิตของชาวบ้าน สำหรับตัวเองตัวเองจะชอบเสมอนี่คือชีวิตวิถีชีวิตของคนไทยมันมีความอบอุ่นถ้าเราทำอะไรได้นะคะขอให้ช่วยไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง เขาเหล่านี้จะช่วยกันที่จะทำให้ประเทศชาติเราอะค่ะพัฒนาไปพร้อมกันเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเราต้องเดินพร้อมกันค่ะถึงทำให้ประเทศชาติเรานั้นเจริญและพัฒนาได้ตัวอย่างก้อแซนด์บ็อกซ์เป็นตัวอย่างที่ดีของความร่วมมือทั้งภาคเอกชนนะคะทั้งภาครัฐนะคะรวมถึงชาวบ้าน นักวิชาการนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้แหละจะนำมาซึ่งเป็นโมเดลของความสำเร็จของบ้านก้อแซนด์บ็อกซ์จริงๆ